สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปของการให้ข้อมูลผลิตภัณฑ์ Scion Whitening Facial Gentle Foam ค่ะ ผลิตภัณฑ์ Scion Whitening Facial Gentle Foam นี้นะคะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ในการทำความสะอาดผิวหน้าของเราอย่างล้ำลึก แต่ไม่ทำให้เกิดการแห้งตึงระคายเคืองนะคะ ยังคงความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้าของคุณหลังจากการล้างหน้า ไม่ทำลายผิว สารสกัดที่มีความเป็นธรรมชาตินะคะ ปราศจากแอลกอฮอล์ปราศจากพาราเบน และไม่มีสารเคมีตกค้างนะคะ ที่ก่อให้เกิดอันตรายต่างๆ หลังจากการใช้ มีการทำการทดสอบทางผิวหนังนะคะว่าไม่ก่อให้เกิดการแพ้ เพราะฉะนั้นคุณก็จะมั่นใจได้เลยถึงความอ่อนโยนของตัวผลิตภัณฑ์ ผสานไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ก็จะผนึกกำลังกันในเรื่องของการทำความสะอาดผิวให้กับทุกๆคนอย่างล้ำลึก ขจัดน้ำมันส่วนเกินได้อย่างอ่อนโยน และทำให้ผิวของคุณเนี่ยสดชื่นหลังจากการล้างหน้า แต่ไม่ก่อให้เกิดการแห้งตึงหลังจากการล้างหน้านั่นเองค่ะ วิธีการใช้ก็ง่ายๆนะคะ เพียงแค่บีบโฟมมาไว้บนฝ่ามือของคุณ นวดเบาๆนะคะ แล้วก็ถูวนไปที่ใบหน้าแล้วก็ลำคอของทุกๆท่านนะคะ เพื่อทำความสะอาดผิวอย่างล้ำลึก และก็จะช่วยทำให้ผิวของคุณเนี่ยมีความสดชื่นมากยิ่งขึ้น และก็มีความชุ่มชื้นหลังจากการใช้ หลังจากนั้นก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดได้เลยทำซ้ำในทุกเช้าแล้วก็เย็น สารสกัดอันทรงพลังต่างๆนะคะ ที่จะช่วยผนึกกำลังกันในการทำความสะอาดผิวหน้า แล้วก็ดูแลความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้าของคุณ ไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากเมล็ดลำไยนะคะ ที่จะอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ที่จะช่วยปกป้องผิวของคุณจากความแห้งกร้าน เพื่อผิวที่เนียนนุ่มน่าสัมผัสมากยิ่งขึ้น สารสกัดจากดอกคาโมไมล์นะคะ ก็จะอ่อนโยนต่อผิวที่บอบบาง ช่วยปกป้องผิวของคุณจากการระคายเคืองนะคะ จากมลพิษมลภาวะที่เราต้องเผชิญในแต่ละวัน สารสกัดจากต้นบอสวิเลียเชลาตานะคะ ก็จะช่วยเพิ่มมอยเจอไรเซอร์นะคะ หรือเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้าของคุณ ดูแลสุขภาพผิวหน้าให้กับคุณนะคะ หลังจากการใช้หลังจากการล้างหน้าก็จะยังมีผิวที่แลดูนุ่มชุ่มชื้นอย่างต่อเนื่องในทุกๆวันหลังจากการใช้นั่นเองค่ะ